เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้า Honda Civic ตาเหยี่ยวนะครับ คันนี้กับราคาที่ถูกมากๆนะครับ เพียง เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับสำหรับ Civic ตาเหยี่ยวก็ถือว่าถูกมากเลยนะครับ Honda Civic นะครับ สีบรอนซ์เงิน ตาเหยี่ยวครับ ไฟท้ายโดนัท เครื่อง vtec เกียร์ออโต้นะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน สีทำมาใหม่ๆนะครับ เต็มระบบนะครับ เงางาม ภาษี หกหก เลยนะครับ ใช้กันอีกยาวๆ ภายในก็สะอาดนะครับ แผงประตูสวย เบาะหนังไม่ขาด ล้อแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด นะครับ ขอบ สิบห้า ครับ ยางดอกหนาๆกันเลยทีเดียว ช่วงล่างแน่นครับ อัดโช้คน้ำมันใหม่ทั้งสี่ต้นครับ พร้อมโหลดจัดทรงให้เรียบร้อย เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะครับ มีปลายท่อ เจ เอส ครับ รถพร้อมใช้ครับ ภาษี หกหก ใครกำลังมองหารถอยู่คันนี้น่าสนใจนะครับ ราคาก็ไม่แพง สนใจก็ไปดูทดลองขับตัวจริงเท่านั้นนะครับ พิกัดดูรถอยู่อ่อนนุช หกสิบหก นะครับ โทรติดต่อสอบถามข้อมูลหรือนัดดูรถก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ราคาตั้งไว้ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ ต่อรองได้ที่หน้ารถเลยนะครับ ไปดูทดลองขับยังไงก็ต่อรองกันได้นะครับ เบาะหนังนะครับ สวยงามนะครับ เป็นตัวตาเหยี่ยวครับ ปกติก็ราคาแสนกว่านะครับ รีวิวดูกันรอบๆเรื่อยๆครับ ภายในสวยงาม ภายนอกก็สวยครับ เงางาม สนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ